องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดา
ปุตตาวัตถุมนุสสานัง บุตรเป็นที่ตั้งของมนุษย์ทั้งหลาย บุตรในโลกนี้ นั้นมีอยู่สามจำพวก คือบุตรที่เลิศกว่ามารดาบิดา ชื่อว่าอภิชาตบุตร บุตรผู้เท่าเทียมกับมารดาบิดา ชื่อว่าอนุชาตบุตร บุตรผู้เลวต่ำกว่ามารดาบิดา ชื่อว่าอวชาตบุตร แต่ในที่นี้ประสงค์เอาอภิชาตบุตรและอนุชาตบุตรเท่านั้นว่า เป็นบุตรที่ดี มนุษย์ทั้งหลาย ต่างก็มีความปรารถนาที่จะได้บุตรที่ดี ด้วยกันทั้งนั้น เพราะ เพราะจะนำวงตระกูลให้เจริญรุ่งเรืองและเป็นที่เชิดหน้าชูตาของมารดาบิดา และเหล่าญาติมิตร โยจะปุตตานะมัสสโว บรรดาบุตรทั้งหลาย บุตรผู้เชื่อฟังเป็นผู้ประเสริฐ บุตรคือบุคคลผู้เกิดจากพ่อและแม่ และอยู่ในความปกครองของท่าน บุตรที่ดีนั้นจะต้องเชื่อฟังอยู่ในโอวาทของพ่อแม่ และบำรุงท่านด้วยสถานห้า คือ เมื่อท่านเลี้ยงเรามาแล้วต้องเลี้ยงท่านตอบ ทำกิจของท่าน ดำรงวงศกุล ประพฤติตนให้เป็นคนควรรับทรัพย์มรดก เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วควรทำบุญอุทิศให้ท่าน บุตรเช่นนี้ท่านกล่าวยกย่องว่าเป็นบุตรที่ประเสริฐ
ไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจ หยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาลาบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ